และนี่แหละครับ มันคือชีวิต Live It Up ของผม ที่ Luang Prabang
Every day I will wait till you're mine again. I will die every day till you're mine again. There's no words to explain, no beginning and no end. I will dream, I will pray, you'll be mine again.
สบายดีเจ้ามีหยังให้ช่วยบ่
สวัสดีค่ะเอ่อพอดีพี่ชายแนนนะคะคุณเอเอค่ะไม่ทราบว่ามาแล้วหรือยังอะคะ
อ๋อเพิ่นเปิดห้องไว้แล้วเจ้าเตรียมไว้สามห้องนะเจ้า
ค่ะ
จะมีอ่าสอง Deluxe
ค่ะ
กับหนึ่ง Executive Suite
อ๋อ
แต่วันนี้อัน Executive Suite มันอยู่เบื้องนั่น
อืม
เบื้องนี้เราสิมีอัน Deluxe สองห้องทางทางถึง
อ๋อสำเนียงอย่างนี้คือพี่เป็นคนที่นี่เลยหรือเปล่าคะ
พี่เป็นคนไทย
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้เซอร์ไพรส์มากแต่ว่าพี่ทำงานที่นี่นานหรือยังคะเนี่ย
พี่ทำงานที่นี่นานมากครับปีกว่า
อ๋อปีกว่าก็ก็ถือว่าก็ซึมซับวัฒนธรรมที่นู้นแต่ว่าแนนชอบที่นี่มากเลยแล้วก็แนนอยากจะทราบว่าคอนเซปต์ของเอ่อสามนากาเนี่ยคืออะไรคะ
<laughs> ได้ครับก็ สไตล์การตกแต่งของเราก็คืออ่าความเป็นลาวนะครับ
อืม
สามนากาเนี่ยในความรู้สึกของพี่นะ
ค่ะ
อ่าพี่คิดถึงวังของพญานาคพญานาคที่มีสามตัว
เพราะฉะนั้นคือที่เราเห็นนี่คือจะเป็นเขาเรียกว่าวัฒนธรรมที่ผสมผสานระหว่างลาวกับฝรั่งเศสถูกไหมคะที่นี่เนี่ยเห็นบอกว่าห้องเนี่ยไม่เยอะ
ถูกครับ ถูกครับ ห้องไม่เยอะครับฝั่งนี้เรามีแค่เจ็ด
แล้วก็ฝั่ง
ฝั่งนู้นมีแค่แปด
โอ้โห
ลองสองฝั่งคือเราได้บรรยากาศตรงตรงกลางเมือง
ค่ะ
center เลยจะไปวัดจะไปพิพิธภัณฑ์จะไปตลาดเขาเรียกว่าตลาดมืดคือ night market
อ๋อตลาดมืด
สะดวกครับผม
อืมงั้นเดี๋ยวแนนอาจจะต้องขอตัวไปเดินเล่นแถวนี้ก่อนนะคะแล้วก็ขอบคุณมากเลยที่พี่จัดแจงห้องให้แนนเรียบร้อยเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับ ได้ครับ ครับยินดีครับ
I can see you dressed in red.
ทำไมพี่เอไม่รับโทรศัพท์นะอืม
Lying barefoot in the grass.
Now my heart is in your hands, your hands. Every day I will wait till you're mine again. I will die every day till you're mine again. There's no words to
วันนี้ พี่ก็จะพาฟางมาเที่ยวที่ Luang Prabang นะ Luang Prabang เนี่ยเขาเป็นเมืองคลาสสิก เพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ย เขามายึด ไว้เป็นเมืองขึ้นมาก่อน
อืม
แล้วเขาก็มาวางแผนผังเมืองไว้ให้ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เนี่ยก็จะเป็นเมืองแบบ ฝรั่งเศสเบาๆอ่ะ นึกออกปะ ตกตอนเย็นคนก็จะมานั่งกินไวน์กันอะไรอย่างเงี้ย
It's just time that runs between us. It's the
แล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้โปรแกรมของเราจะมีอะไรบ้างพี่เอ
วันนี้โปรแกรมของเราก็จะ มีไปในสถานที่ที่คลาสสิก แล้วก็ นั่งรถคลาสสิก ไปในสถานที่ที่คลาสสิก ชีวิตอยู่แบบคลาสสิก แต่เดี๋ยวรถเนี่ยเดี๋ยวโรงแรมเขาจะเตรียมให้เราละ
แต่ว่ามันจะไม่ไปตายกลางทางใช่ไหมพี่เอ เพราะโปรแกรมวันนี้มันแน่นมากนะ
ฟาง พี่บอกให้นะ รถระดับเนี้ยไม่มีตาย แน่นอนจริงๆ
You'll be mine again.